เธอลผมชอบต้องผ่านต้องไม่มีซ่อม <laughs> ดูโ <laughs> ลกจิตอะ่ะ <laughs> ดูโลกจิตมากดมเงินด้วยม้มาเลยมึง,มง,มงไอ้ <laughs> <laughs> อะไรวงงไม่รู้เชียนระ์หรือว่าอะไรกลัวเฮ้ยมึง้ามาสิก <laughs> ูไม่เคยกลัวใคร เลียดเธอไม่ลงแล้วมันรักเธอกว่าเดิมด้วยสามไป